สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1 1.Asia ไปที่รัฐกะเหรี่ยงกันต่อล่าสุดสื่อชาวอาระกันในเมียนมาแฉภาพเครื่องบินรบทหารพม่าที่ไปทิ้งระเบิดแล้วเข้ามาเขตไทยเพื่อเลี้ยวกลับซึ่งทำให้ทหารกองทัพ AA หรืออาระกันกลุ่มหนึ่งเสียชีวิตและอีกหลายรายได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีทางอากาศที่ฐานกองทัพอาระกันบริเวณชายแดนไทยพม่าเรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 ในเพจคนกะเหรี่ยงได้รายงานกรณีเครื่องบินรบทหารพม่ารุกเขตไทยว่าจากเว็บไซต์ข่าวสารของทางอาระกันได้ทำเส้นประเป็นเส้นทางการบินเครื่องบินทหารพม่าที่ไปทิ้งระเบิดแล้วเข้ามาเขตไทยเพื่อเลี้ยวกลับโดยเว็บไซต์ข่าวของอาระกันดังกล่าวคือ Western News ซึ่งรายงานว่าเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลา 12:25 น.ใกล้ชายแดนไทยพม่ารัฐกะเหรี่ยงนักรบ AA หรือกองทัพอาระกัน2รายเสียชีวิตและอีก2รายได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีทางอากาศที่ฐานกองทัพอาระกันหรือ AA ในพื้นที่กองกำลังกะเหรี่ยง KNLA ของ KNU กองพลที่ 5 นอกจากนี้โรงพยาบาลในค่ายอาคารหลายหลังรวมถึงโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าถูกทำลายและเครื่องบินขับไล่ของสภาทหาร2ลำเข้าสู่น่านฟ้าไทยหลังจากทิ้งระเบิดอย่างกระทันหันที่ฐานใกล้พรมแดนไทยพม่าในรัฐกะเหรี่ยงครับกรณีการบุกรุกน่านฟ้าไทยจริงๆแล้วหน่วยงานของไทยควรจะเดือดเนื้อร้อนใจมากกว่านี้และควรจะออกมาให้รายละเอียดกับประชาชนที่มีข้อสงสัยในเรื่องนี้แต่กลับกลายเป็นว่าคนพม่ากลับเดือดเนื้อร้อนใจแทนคนไทยมากกว่าครับ